สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชหรือว่าสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพารีวิวตั้งแต่ลานจอดสนามบินเลยละกัน ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ หรือว่าสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้กำลังยืนอยู่ณ ลานจอดสนามบินนะครับ ชมพื้นที่โดยรอบนะครับ ผมเดินทางมาโดยสายการบินแอร์เอเชียนะฮะ ลานจอดสนามบินแห่งนี้ กำลังจะเดินมุ่งหน้าไป ตรงอาคารผู้โดยสารนะครับ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ตรงโซนนี้ก็จะเป็นตึกอาคารสิ่งก่อสร้างนะฮะหอคอยบังคับการนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนชมนะฮะพื้นที่โดยรอบ ของลานจอดสนามบินแห่งนี้อีกที ตอนนี้เครื่องบินของสายการบินนกแอร์กำลังขับเคลื่อนมานะฮะ ผู้โดยสารก็แวะถ่ายรูปกันนะฮะ ยังไงพาเดินเข้าไปยังภายในอาคารผู้โดยสารเลยละกันนะครับ ผู้โดยสารขาเข้าครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาภายในนะฮะ ตรงโซนด้านนี้ก็จะเป็นจุดรับสัมภาระนะฮะ ตอนนี้ผู้โดยสารจำนวนมากกำลังจะเดินเข้าไปตรงจุดที่เป็นทางออกนะฮะของอาคารผู้โดยสาร กลับมาชมยังจุดรับสัมภาระตรงนี้หน่อย ตรงโซนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ เดินออกทางนี้เลยแล้วกันนะครับ หลังจากเดินออกจากผู้โดยสารขาเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ครับ อ่านป้ายตรงจุดนี้นะฮะ เมื่อขึ้นไปชั้น2ครับ
ณประตูทางออกหมายเลข 1 ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมภายในพื้นที่อาคารผู้โดยสารแห่งนี้ก่อนนะครับ
และเพื่อสถานการณ์ด้านสาธารณสุขและเพื่อให้แน่ใจว่ามีการสัมผัสกันระหว่างผู้โดยสารน้อยที่สุดสายการบินแอร์เอเชียจึงขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน
จะมี สายการบินต่างๆนะครับที่ให้บริการ
ไม่นั่งตรงที่มีเครื่องหมายกากบาทกำกับไว้ในขณะรอเที่ยวบินของท่านครับ
มีทั้งไลออนแอร์ นกแอร์แอร์เอเชียแล้วก็เห็นมีป้ายของ
โปรดสังเกตสัญลักษณ์ตำแหน่งที่ระบุไว้ให้ระหว่างทำการต่อแถวตรวจบัตรที่นั่ง
เวียดเจ็ตแอร์ด้วย ถือว่ามีสายการบินที่ให้บริการเยอะนะครับ
ขณะเดินอยู่ในบริเวณลานจอดรวมไปถึงขณะเดินขึ้นบันไดเทียบเครื่องบิน
เดี๋ยวเดินมาตรงโซนที่เป็นที่นั่งของผู้โดยสารนะฮะ
สายการบินแอร์เอเชียจะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแบบเว้นระยะซึ่งจะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่ง
เคาน์เตอร์ของสายการบินต่างๆครับ
โดยเริ่มแต่ผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่ 2 โซนที่
ถ้าเป็นโซนด้านนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารขาออกนะฮะ
3และโซนที่ 1 เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
เดินทางออกจากสนามบินนครศรีไปยังสนามบินดอนเมืองนะฮะ
โดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมกับบัตรที่นั่ง เพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินณประตูทางออกครับ
ตรงจุดโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ จะมีร้านอาหารที่ให้บริการด้วย
แอร์เอเชียใส่ใจมากกว่าที่เห็นเพราะทุกคนคือคนสำคัญของเรา
แล้ว
ขณะนี้สายการบินแอร์เอเชียขอเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซนที่
มองมาทางด้านนี้นะฮะ ตรงจุดที่ผมเดินผ่านมา
2 ขึ้นเครื่องได้ก่อนณประตูทางออกหมายเลข 1 ครับสำหรับผู้โดยสารโซนที่
ก็ จะเป็นโซนที่ให้บริการของสายการบินต่างๆ
1และผู้โดยสารโซนที่ 3 Light of the current public health situation, we would like to seek your kind cooperation
เดี๋ยวพา เดินไป ทางโซนด้านนู้นนะ ฮะ
to ensure that there are not smugglers before boarding for your flight.
ตรงนี้เป็นโซน
This is to ensure minimum passengers.
ที่เดินทางเข้ามานะฮะ
We will be applying stretcher boarding everyone by zone numbers which can go to passenger first, followed by zone 3 and finally zone 1.
เดิน ไปทางด้านนู้นนะ ฮะ จะมีป้ายผู้โดยสารขา
Please have your passport with the photograph page obtained for the pass ready for inspection by our gate staff and cabin crew.
เข้า ก็คือเดิน ทางจากสนาม บิน ดอนเมือง มายังสนาม บินนครศรีแห่งนี้
At this time, we would like to invite guests seated in zone 2 to board first through gate number 1.
ตรงจุดโซนนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะฮะ
All remaining please remain seated. Thank you.
ตรงจุดโซนนี้ก็จะเป็นจำลองนะฮะ จำลองสนามบินนครศรี ตรงจุดนี้นะฮะที่ผมได้เดินออกมา แล้วเดินมาทางด้านนี้นะฮะ จะมีจุดให้บริการของ รถยนต์เช่าต่างๆ ชมพื้นที่ ด้านข้างนะฮะโอท็อปเมืองนคร แล้วก็เดินทางออกณจุดนี้นะฮะทางออก เดินออกมาจากตรงจุดทางออกนะฮะชมพื้นที่ด้านนอกของอาคารผู้โดยสารนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทางโซนด้านโน้นนะฮะ ข้ามฟากถนนตรงนี้ไปก่อน แล้วหันหลังกลับมา ตรงจุดทางเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสาร ตรงโซนด้านนี้นะฮะ รวมถึง เดินออกมาจากอาคารผู้โดยสารตรงโซนด้านนี้นะฮะ แล้วชมพื้นที่สวนหย่อมนะฮะ รวมถึงเป็นพื้นที่ลานจอดรถณจุดนี้ด้วย พื้นที่ด้านหน้านะครับที่เป็นสวนหย่อม ของ ท่าอากาศยานนครศรีครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายนะครับ นครศรีดีๆที่เดียวเที่ยวครบเครื่องนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอรีวิวยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชในตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอ เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ด้วย แล้วทุกท่านก็จะได้รู้นะครับว่าครั้งต่อไปผมจะพาไป รีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ